ใครที่กำลังมองหาร้านเติม Robux ระบบ วี ไอ พี Server และ ไอ ดี Pass รับฟาร์มแบบต่างๆ บริการดีบริการทันใจต้องร้านมารุช็อปเท่านั้น แถมยังรับกดผล game pass รวมถึงไอเทมต่างๆ สุดท้ายดี ทางร้านยังมีบริการขายไก่ตันพร้อมหมัดและดาบราคาถูก ถ้าใครสนใจ สามารถติดต่อสั่งซื้อได้ที่ลิงก์เพจด้านล่างหรือเว็บไซต์ได้เลยนะครับ
เอาละครับผมก็ขอกราบสวัสดีคุณผู้ชมที่น่ารักนะครับผมนะฮะสำหรับใครที่เข้ามาดูคลิปวิดีโอนี้ก็สวัสดีกันด้วยนะครับผมนะฮะเราอยู่กับการเปรียบเทียบกันอีกแล้วนะครับผมนะฮะเป็นรายการใหม่ของเราจริงหรือเปล่าไม่รู้นะครับผมนะฮะก็มั่วไปอย่างนั้นนะคุณผู้ชมฮะ
ใครที่กำลังมองหาเพื่อนในการเล่นเกมแนะนำแอป Gamingo เลย ซึ่งแอปตัวนี้มีเหล่าเกมเมอร์มากมายที่ใช้งานมากกว่า ห้า ล้านคน ซึ่งแอปตัวนี้นะครับผมมีภารกิจประจำวันสะสมเพชรให้ครบตามข้อกำหนด เพียงแค่ลงชื่อเข้าใช้ หรือกดดูคลิปวิดีโอสั้นๆ ก็สามารถรับเพชรได้สูงสุดวันละ หกสิบ เพชร สะสมให้ครบ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสอง เพชร สามารถนำไปแลกเป็น Robux หนึ่งร้อย Robux ได้ทันที หรือถ้าสะสมครบ เก้าร้อยหกสิบ เพชร เราสามารถนำไปแลกเป็น Robux ได้ แปดร้อยหนึ่ง Robux ไม่ต้องกลัวนะครับผมนะว่าจะสะสมเพชรไม่ทัน เพราะกิจกรรมนี้จัดระยะยาว อีกทั้งยังมีฟังก์ชันจับคู่แบบรวดเร็ว เพียงแค่สามวินาทีเท่านั้น เราสามารถใช้ฟังก์ชันนี้ในการหาที่เล่นเกมได้อีกด้วยนะครับ
อย่างเช่นนะครับผมนะพี่จะเลือกเป็นทางด้านของ Roblox นะครับผมนะแล้วก็เลือกเป็นทางด้านของ map Blox Fruits นั่นเองนะครับผมนะแล้วก็กดยืนยันไปเลยครับรอสักครู่นะครับโอเคหลังจากเข้ามาแล้วนะครับผมนะฮะเราก็เริ่มทักทายได้เลยนะครับผมนะฮะอย่างเช่นเอ่อฮัลโหลสวัสดีครับ
เอออย่าแหกปากดิกูแบนนะ
ฟังก์ชันเร่งความเร็วเกมนะครับผมเราสามารถเร่งความเร็วโดยการกดเลือกเกมนั้นๆนะครับผมนะแถมยังลบขยะภายในเครื่องอีกด้วยช่วยปิดแอปต่างๆนะครับผมนะที่ทำงานอยู่เบื้องหลังเพื่อเพิ่มประสิทธิภาพในการเล่นเกมนะครับผมนะทำให้ไม่ค้างแล้วก็ไม่กระตุกแบบนี้เลย
ปุ้มเอ้ยมันไปไหนวะ
อ้าวใครที่กำลังมองหาเพื่อนเล่นเกมอย่าลืมไปโหลดแอป Gamingo กันด้วยนะครับหรือกดลิงก์ด้านล่างคลิปถ้าใครชื่นชอบก็อย่าลืมให้ห้าดาวกันด้วยนะครับผมนะน้องๆ
ก็ดูเลยนะครับผมนะฮะเราไม่ได้มีเจตนาที่จะให้คุณผู้ชมนั้นแตกแยกกันนั่นเองนะครับผมนะฮะใครที่รักแบบไหนชอบแบบไหนก็เล่นแบบนั้นไปรักแบบนั้นไปนะครับผมนะฮะเราจะไม่ก้าวก่ายนะครับคลิปวิดีโอนี้ที่ผมนะทำขึ้นมาเพื่อการนำเสนอนะครับผมนะฮะอยากจะให้รู้ว่าทางด้านของ map นี้มันก็มีแบบนี้เหมือนกันนะครับผมนะฮะใครที่เคยเล่น map Blox Fruits ก็อาจจะไม่รู้เลยนะครับผมนะว่าแบบอื่นมีแบบนี้ด้วยเช่นกันนะครับผมนะฮะก็เป็นการนำเสนอตีแผ่ข้อมูลนั่นเองนะครับผมนะฮะอย่าไปคิดว่าเฮ้ยมันคือการแบ่งฝักแบ่งฝ่ายนะครับผมนะฮะไม่ได้มีเจตนาที่ทำให้ผู้ชมนั้นแตกแยกนั่นเองนะครับผมนะฮะและที่คือของเราเนี่ยเราจะพาผู้ชมนั้นมาพูดถึงเกี่ยวกับผล rubber หรือว่าผลยางยืดหรือว่าผลโกมูโกมูนั่นเองนะครับผมนะฮะว่ามีข้อแตกต่างกันขนาดไหนหรือเหมือนกันขนาดไหนนั่นเองนะครับผมนะฮะระหว่างนะครับผมนะฮะ map Blox Fruits กับ Fruit Battleground นะครับผมนะฮะกูจำชื่อผิดป่าวะเออน่าจะใช่แล้วนะครับผมนะฮะซึ่งสองแบบนี้มีผลยางเหมือนกันนั่นเองนะครับผมนะฮะแต่ Blox Fruits ของเราเนี่ยพัฒนาไปได้แค่เกียร์สองเท่านั้นเองนะครับผมนะฮะแต่ก็อีกแบบหนึ่งเดียวนะครับผมนะฮะเป็น Fruit Battleground ก็สามารถพัฒนาไปถึงเกียร์สี่ได้นั่นเองนะครับผมนะเดี๋ยวมาดูซิว่าสองแบบนี้เหมือนกันและต่างกันขนาดไหนนะครับผมนะฮะโอเคไม่รอช้าเรามาเริ่มกันที่ Blox Fruits กันก่อนเลยนะครับผมนะเดี๋ยวมาดูซิว่าความเหมือนนั้นจะมีเท่าไหร่นะครับผมนะฮะแต่เดี๋ยวก่อนนะครับผมนะล่าสุดนี้พี่ทำการสร้างแฟนเพจขึ้นมาใหม่นะครับผมนะผู้ติดตามยังน้อยอยู่เลยนะครับผมนะใครที่มีใจรักพี่ชอบพี่นะครับผมนะอย่าลืมไปกดติดตามกันด้วยละกันนะครับคุณผู้ชมฮะในอนาคตนะครับผมนะฮะมีการ live stream ผ่านแฟนเพจแน่นอนนะครับผมนะฮะใครที่ไม่ได้กดติดตามอย่าลืมพลาดโอกาสนี้ไปนะครับคุณผู้ชมฮะฝากกันด้วยแล้วกันนะครับผมนะฮะแฟนเพจ HPR ของเรานะครับผมนะฮะลิงก์อยู่ใต้คลิปวิดีโอนี้เลยนะครับผมนะอย่าลืมไปกดติดตามกันด้วยนะครับเรามาเริ่มกันที่ skill แรกกันก่อนเลยนะครับผมนะฮะปืนใหญ่ยางยืดนั่นเองนะครับผมนะฮะหรือว่าบาซูก้ายางยืดนะครับผมนะก็จะเป็นประมาณนี้ครับปิ้วปู ผลักไปโคตรไกลลืมใส่ฮาคิก่อนหรือเปล่าน่าจะใช่นะครับผมนะฮะอีกรอบหนึ่งนะครับผมนะฮะจะเป็นบาซูก้ายางยืดประมาณนี้ปุ้งโอ้โหโอ้โหกระเด็นโคตรไกลเลยคุณผู้ชมฮะก็จะเป็นประมาณนี้ได้เองนะครับผมนะฮะสำหรับบาซูก้ายางยืดนะครับผมนะฮะ skill ต่อมานะครับผมนะจะเป็นแส้ยางยืดนั่นเองนะครับผมนะฮะจะเป็นยังไงไปดูกันเลยครับเป็นการยกเท้าโคตรสูงเลยแบบนี้ปิ้วแล้วก็ตบไปที่พื้นโอ้โหค่อนข้างที่จะรุนแรงเลยนะครับผมนะฮะอีกครั้งหนึ่งแล้วกันนะครับผมนะฮะจะเป็นการยกเท้าแบบนี้นะครับผมแล้วก็ฟาดไปกับพื้นโอ้โหนี่แหละครับผมนะเขาเรียกว่าแส้ยางยืดคุณผู้ชมและ skill ต่อมาของเราเนี่ยผมนะเป็นทางด้านของปืนกลยางยืดนั่นเองนะครับผมนะจะเป็นเช่นไรไปดูกันเลยครับเป็นการต่อยมันรัวๆแบบนี้โอ้โห อย่าเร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 าไม่ใช่โจโจ้โอ้ยเพิ่มช่วงนี้ติดโจโจ้ไปหน่อยก็จะเป็นประมาณนี้นะครับผมนะฮะทางด้านของ skill C ของเขาหรือว่าหมัดปืนกลยางยืดนั่นเองนะคุณผู้ชมฮะอ่าค่อนข้างที่จะเท่เลย skill F นะครับผมนะฮะเป็น skill การเคลื่อนที่กันบ้างนะครับผมนะฮะก็จะเป็นประมาณนี้ครับผมนะฮะเป็นการพุ่งใส่ศัตรูแล้วก็หัวโขกแบบนี้เลยโอ้โหเจ๋งไปอีกคุณผู้ชม skill ต่อมานะครับผมนะฮะเป็น skill พิเศษนั่นเองนะครับผมนะฮะเป็นหมัดปืนพกยางยืดก็จะเป็นประมาณนี้ครับปิ้วโอ้โหโคตรแรงโคตรไกลเลยนะครับผมนะฮะมึง ping ป่ะผม ping ป่ะวะน่าจะ ping นะครับอีกรอบนึงแล้วกันนะครับผมนะก็จะเป็นประมาณนี้ครับอ่าเป็นการปล่อยหมัดฮุกออกไปหรือว่าปืนพกยางยืดนั่นเองนะครับคุณผู้ชมมาถึงจุดไคลแม็กซ์ของเรากันแล้วนะครับผมนะฮะนั่นก็คือการแปลงร่างเป็นเกียร์สองนั่นเองนะครับผมนะบอกก่อนว่า Blox Fruit ของเราเนี่ยนะตอนนี้เนี่ยมีแค่เกียร์สองเท่านั้นนะครับผมนะฮะแต่ในอนาคตเนี่ยอาจจะมีเกียร์สามเกียร์สี่เกียร์ห้าเกียร์หกเกียร์เจ็ดเกียร์แปดเกียร์เก้าเกียร์สิบก็ว่ากันไปคุณผู้ชมฮะก็แล้วแต่นะครับผมนะแล้วแต่ผู้พัฒนาเขาจะพัฒนามาแล้วกันคุณผู้ชมฮะไม่รอช้านะครับผมนะเราขออนุญาตแปลงร่างกันก่อนเลยนะครับผมนะฮะอ่าหลังจากแปลงร่างแล้วก็จะมีทางด้านของออร่าเป็นไอ้น้ำนั่นเองนะครับผมนะก็จะเป็นประมาณนี้ซึ่งบอกก่อนเลยนะครับผมนะหลังจากกดใช้แล้วเนี่ยนะครับผมนะ skill ทุก skill จะเป็นการแบบต่อยรุนแรงขึ้นนะครับผมนะฮะรวดเร็วขึ้นด้วยนะครับผมนะจะเป็นประมาณนี้ละกันคุณผู้ชมฮะ skill หนึ่งของเขานะครับผมนะฮะมีชื่อว่าบาซูก้ายางยืดนะครับผมนะฮะระยะ skill ก็จะไกลประมาณนี้เลยฮะปีโอ้โหแถมรุนแรงขึ้นด้วยมองไม่ทันยังไงก็ไม่รู้นะครับผมนะฮะมาต่อกันที่ skill สองกันบ้างนะครับผมนะเป็นร่างของท่า smash นะครับผมนะเป็นการว้าไปเตะศัตรูประมาณนี้ครับนี่นะครับผมนะฮะไปโผล่ที่ศัตรูเหมือนจะเป็นการล็อกเป้ายังไงอย่างนั้นเลยคุณผู้ชมฮะมาต่อที่ skill C กันบ้างนะครับผมนะฮะก็จะเป็นการต่อยแบบปืนกลยางยืดก็จะเป็นประมาณนี้ครับอือหือรัวจัดเลยรัวจัดจะตายนะภูมิจะตายนั่นน่ะเออค่อนข้างที่จะแรงเหมือนกันนะครับผมนะฮะต่อมาเป็นทางด้านของ skill F ในการเคลื่อนที่กันบ้างนะครับผมนะฮะก็จะเป็นประมาณนี้ครับผมนะเอาหูเป็นการลากเข้ามาต่อยแล้วก็หัวมงไปหนึ่งทีก็จะเป็นประมาณนี้นะครับผมนะฮะและอีก skill หนึ่งนะครับผมนะฮะก็จะเป็นการปล่อยหมัดฮุกออกไปก็จะเป็นประมาณนี้ครับนี่อุ้ยเร็วมากเลยนะวิ่งมองไม่ทันเลยคุณผู้ชมฮะมาใกล้ๆดีกูต่อยไม่ถึงเออดีก็จะเป็นประมาณนี้ครับผมนะฮะโอ้โหค่อนข้างที่อุ้ยเอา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 ตุยเช่โอ้ตุยเฉยเลยคุณผู้ชมฮะเอาจริงเนี่ยนะครับผมนะฮะทางด้านของ Blox Fruit ของเราส่วนตัวพี่มองว่าให้ประมาณแปดและเก้าแล้วกันนะครับผมนะประมาณเก้าแล้วกันคุณผู้ชมฮะเกือบสุดแล้วนะครับผมนะฮะรูปแบบของ skill ค่อนข้างที่จะเสถียรแล้วก็รู้สึกว่าค่อนข้างที่จะดีเล่นง่ายด้วยนะครับคุณผู้ชมฮะถามว่าพี่ทำไมถึงไม่ให้สิบนะครับผมนะถ้ามันมีเกียร์สามหรือเกียร์สี่เนี่ยพี่มองว่าน่าจะให้สิบอยู่นะครับผมแต่ถ้ามันมีแค่เกียร์สองเอาไปแค่เก้าแล้วกันคุณผู้ชมฮะแล้วคุณผู้ชมเลยครับผมนะฮะให้คะแนนผลยางนี้เท่าไหร่สามารถคอมเมนต์กันมาได้เลยนะครับผมนะฮะส่วนตัวเองพี่ให้เเก้าละกันคุณผู้ชมฮะโอเคก็น่าจะมีประมาณนี้นะครับผมนะเดี๋ยวเราพาคุณผู้ชมนั้นไปดูอีก map หนึ่งละกันนะครับผมนะมาดูซิว่ามันจะสวยงามขนาดไหนและมันจะเหมือนขนาดไหนกันเชียวนะครับผมนะไปกันเลยครับตัดภาพมานะครับผมนะเรามาอยู่ในอีก map หนึ่งนะครับผมนะฮะซึ่งชื่อ map นี้มีชื่อว่า Fruit Battle Ground นั่นเองนะครับผมนะฮะก็เป็น map แนวเอ่อ Battle Royale นะครับผมนะฮะเป็นแนวแบบต่อสู้อะไรประมาณนี้นะครับผมนะเก็บค่าหัวเก็บ rank เก็บอะไรก็ว่ากันไปนะครับผมผู้ชมฮะแต่ทางด้านของ map เนี่ยนะครับผมนะฮะมีการเกี่ยวข้องนะครับผมนะทางด้านของผลปีศาจด้วยเช่นกันนะครับผมนะฮะก็มีหลายผลเลยนะครับผมนะฮะใครที่อยากจะมาทดสอบหรือมาลองเล่นเนี่ยก็สามารถเรียนเชิญได้ที่ Fruit Battle Ground เลยนะครับผมนะไป search หาเอาเองก็ได้นะครับผู้ชมฮะโอเคไม่รอช้านะครับผมนะฮะเดี๋ยวเรามาเริ่มรีวิวกันเลยนะครับผมนะเพราะว่าทาง Blox Fruits เนี่ยได้ไปแล้วเก้าคะแนนนะครับผมนะเดี๋ยวมาดูซิว่า map นี้จะทำได้กี่คะแนนกันแน่นะครับผมในเรื่องของความสวยแล้วก็อลังการอะไรประมาณนี้นะครับคุณผู้ชมฮะเริ่มแรกที่ skill หนึ่งนะครับผมนะฮะเป็นการกระโดดเข้าไปต่อยบนหัวแบบนี้เลยนะครับผมนะฮะอ่าปิ้ว เป็นการต่อยจากบนฟ้านั่นเองนะครับผมนะฮะก็จะเป็นประมาณนี้นะครับอีกรอบหนึ่งแล้วกันนะครับผมนะฮะก็จะเป็นการกระโดดเข้าไปต่อยแบบนี้เลยครับปิ้วปุ้งนะครับผมนะฮะบอกก่อนเลยนะครับผมนะฮะนี่คือผลยางนะครับผมนะฮะเป็นการ warp ขึ้นไปบนฟ้าแล้วก็ต่อยลงมานั่นเองนะครับผมนะฮะ skill สองกันบ้างนะครับผมนะฮะจะเป็นการปล่อยหมัดปืนกลยางยืดนะครับผมนะฮะก็จะเป็นประมาณนี้ครับนี่นะครับผมนะอุ้ยเอาจริงคือชอบมากนะครับผมนะมีการสามารถโอ้โหโยกย้ายใส่เซลได้โอ้ยโคตรเท่เลยนะครับผมนะฮะต่อยหมัดโคตรรัวนี่คือปืนกลยางยืดชัดๆเจนๆเลยนะครับผมนะฮะสวยงามมากนะครับผมนะฮะทำได้ดีเลยนะครับผมนะมาต่อที่ skill สามกันบ้างนะครับผมนะฮะ skill สามเนี่ยนะครับผมนะเป็นทางด้านของ Red Hawk นั่นเองนะครับผมนะฮะเป็นหมัดผสมกับไฟอะไรประมาณนี้นะครับผมนะก็จะเป็นประมาณนี้ครับนี่โอ้โห โคตรข้างที่จะเท่เลยคุณผู้ชมฮะเอาจริงๆนะครับผมนะฮะคล้ายๆกับในการ์ตูนเป๊ะๆเด็ดๆเลยนะครับผมนะส่วนตัวพี่ชอบมากนะครับคุณผู้ชมฮะมาต่อที่ skill ที่สี่นะครับผมนะฮะเป็นทางด้านของบาซูก้ายางยืดอันใหญ่ใหญ่นะครับผมนะก็จะเป็นประมาณนี้ครับนี่นะครับผมนะฮะมีทางด้านของโอ้โหโคตรใหญ่เลยคุณผู้ชมแล้วก็ตีไปอย่างนี้โอ้โหอ้าวตีไม่เข้าเหรออ๋อบล็อกไว้อยู่นะครับผมนะฮะบอกก่อนเลยนะครับผมนะส่วนตัวพี่มองว่าชอบมากๆเลยนะครับผมนะฮะอยากให้ทางด้านของ Blox Fruits ของเรามีแบบนี้บ้างเช่นกันนะครับผมนะฮะโอ้โหเอาจริงคือถ้ามันมีก็คงจะอลังการเวอร์ๆเลยนะครับผมนะฮะเดี๋ยวมาดูอีกรอบนึงแล้วกันนะครับผมนะฮะก็จะเป็นประมาณนี้นะครับผมนะรอบนี้ขอไม่บล็อกได้ไหมเอ่ยนะครับผมนะก็จะเป็นประมาณนี้ครับบาซูก้ายางยืดปุ้ง ตุยเย่ไปสิเป็นยังไงล่ะหัวแตกไปดีครับน้องๆบอกเลยนะครับผมนะฮะแต่ละ skill เนี่ยค่อนข้างที่จะเหมือนจริงแล้วก็คล้ายๆกับในการ์ตูนมากๆเลยนะครับผมนะฮะส่วนตัวพี่ชอบมากๆนะครับผมนะฮะถ้ามีใน Blox Fruits ได้ก็คงจะดีไม่น้อยเลยนะครับผมนะใครมีเบอร์ จี เอ็ม บ้างขอส่งเบอร์ จี เอ็ม มาให้พี่ทีเดี๋ยวพี่จะโทรคุยกับเขานิดนึงนะครับคุณผู้ชมฮะคราวนี้เนี่ยนะผมนะฮะเรามาถึงจุดไคลแม็กกันแล้วนะครับผมนะเดี๋ยวทำการแปลงร่างเป็นเกียร์สี่แป๊บหนึ่งละกันนะครับผมนะฮะก็จะเป็นประมาณนี้นะครับผมนะเดี๋ยวมาดูซิว่ามันจะเหมือนจริงขนาดไหนไปกันเลยครับแปลงร่างนี่โอ้โหเกียร์สี่มาแล้วนะครับผมนะฮะสเน็กแมนนั่นเองนะครับผมนะโอ้โหมีการกระโดดด้วยนะครับผมนะเอาจริงคือก็ก็อ้างอิงมาจากการ์ตูนเลยก็เหมือนอยู่เหมือนกันนะครับคุณผู้ชมฮะแต่บอกก่อนนะครับผมนะฮะรูปแบบ skill นั้นก็จะเปลี่ยนไปเยอะพอสมควรเลยนะครับผมเดี๋ยวมาดูซิว่าจะเป็นยังไงครับ skill หนึ่งครับเป็นประมาณนี้ครับอ่าเป็นการพุ่งใส่ศัตรูแล้วก็โอ้ผลักศัตรูไปด้านหน้าก็จะเป็นประมาณนี้ครับ skill สองนะครับผมนะก็จะเป็นการปล่อยหมัด Gatling นะครับผมนะฮะแบบนี้เลยฮะเป็นสเน็กแมนครับปิ้วนี่ประมาณนี้นะครับผมนะฮะโอ้โห โคตรไกลโคตรแรงเลยคุณผู้ชมฮะ โอ้โหส่วนตัวชอบมากๆเลยนะครับผมนะเพราะว่ามันเหมือนอยู่เหมือนกันนะคุณผู้ชมฮะต่อมาเป็น skill สามนะครับผมนะฮะเป็นร่างของหมัดปืนกลยางยืดก็จะเป็นประมาณนี้ครับนี่โอ้โหโคตรรัวนะครับผมนะฮะโอ้โหรัวจัดรัวจัดโอ้โหโคตรเท่โอ้โหชอบมากๆเลยคุณผู้ชมฮะมาต่อกันที่ skill ulti กันบ้างนะครับผมนะฮะเป็นร่างของคองกันนะครับผมนะก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับผมนะฮะอ่า นี่นะครับผมนะฮะเป็นหมัดโคตรใหญ่โอ้โหโอ้โหโคตรใหญ่นะครับผมแล้วก็เล็งไปที่ศัตรูแบบนี้แล้วก็ต่อยไปครับปิ้วโอ้โห หมัดโคตรใหญ่เลยนะครับผมนะฮะและที่สำคัญเนี่ยรู้สึกว่าเหมือนจะบินได้ด้วยนะครับผมนะก็จะเป็นประมาณนี้ครับนี่นะครับผมนะฮะก็จะเป็นการโบยบินแบบนี้เลยนะผมโอ้โหอิสระมากๆนะครับผมนะก็จะเป็นประมาณนี้นะครับคุณผู้ชมโอ้โหส่วนตัวชอบมากๆเลยนะครับผมนะฮะโอ้โหค่อนข้างที่จะโอเวอร์เลยทีเดียวเชียวโอ้โหดูฮะค่อนข้างที่จะปล่อยหมัดรัวจัดเลยคุณผู้ชมโอ้โหโคตรเท่นะครับผมนะก็จะเป็นประมาณนี้นะครับคุณผู้ชมฮะโอ้โหหน้าตาคิคุอาโนเนะไปนิดหนึ่งคุณผู้ชมโอ้โหอะไรมันจะขนาดนั้นเดี๋ยวมาดู skill ulti อีกรอบหนึ่งละกันนะครับผมนะฮะของกันเป็นประมาณนี้ครับอ่าหลังจากกดใช้ก็จะไปลอยขึ้นไปบนฟ้าแล้วก็ทำให้หมัดมันใหญ่โอ้โหหมัดโคตรใหญ่แล้วก็เล็งไปที่ศัตรูประมาณนี้ครับต่อยครับปุ้ง แผ่นดินสะเทือนเลยไม่ล่าเอานอนกับพื้นเลยคุณผู้ชมโอเคก็น่าจะมีประมาณนี้นะครับผมนะฮะก็มาถึงเวลาให้คะแนนกันแล้วนะครับผมนะฮะส่วนตัวพี่มองว่าให้สิบคะแนนไปเลยละกันนะครับผมนะฮะถ้าคะแนนเต็มสิบเลยประมาณนี้ซึ่งบอกก่อนเลยครับผมนะฮะส่วนตัวพี่ชอบมากๆเลยนะครับผมในเรื่องของการแปลงร่างเป็นเกียร์สี่มันไม่เทอะทะมันไม่เออเออโอเวอร์อะไรประมาณนี้นะครับรู้สึกว่ามันมันมัน โอ พี ด้วยนะครับผมนะฮะเรื่องของการใช้ skill อะไรประมาณนี้ส่วนตัวเนี่ยก็ชอบมากๆแล้วก็ประทับใจอะไรประมาณนี้เลยนะครับผมนะแล้วคุณผู้ชมนะครับผมนะฮะให้ทางด้านของ map นี้หรือว่าผลยางนี้เท่าไหร่กันบ้างนะครับผมนะถ้าคะแนนเต็มสิบอะไรประมาณนี้ก็สามารถคอมเมนต์กันได้เลยนะครับผมนะฮะโอเคก็ในคลิปวิดีโอนี้ก็น่าจะมีประมาณนี้นะครับผมนะฮะในคลิปวิดีโอหน้าอยากเห็นผลอะไรกับผลอะไรในแบบไหนนะครับผมนะก็สามารถคอมเมนต์กันเข้ามาได้เลยอยากให้พี่รีวิว map อะไรกับ map อะไรก็สามารถคอมเมนต์กันเข้ามาได้เลยนะครับผมนะฮะโอเคผมในคลิปวิดีโอนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วนะครับผมนะไว้เจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้าสวัสดีครับบ๊ายบาย
So you're still thinking.